ครับสวัสดีครับ เจ้าวิโก้ครับ กำลังนะครับ จะผสมพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นงัวผมเองนะครับ แม่น้อยนะครับ แม่สาวนะครับ คือสิขึ้นไว้แท้ ก็จะได้ สิบหกเดือนนะครับ สิบหก สิบเจ็ดเดือนนะครับ แม่สาวนะครับ อ่าเจ้าวิโก้นะครับกำลังตรวจเบิงนะครับ ครับตรวจได้ครับ ขึ้นบ่ขึ้นนะครับ สามารถ เจ้าวิโก้นี่ตรวจได้นะครับ ถ้าบ่แม่นก็บ่เอา ส่งคือนะครับ ส่งคือครับเต้นใส่งัวเถิกนะครับ เต้นใส่เจ้าวิโก้ ครับตอนนี้วิโก้กำลังตรวจเบิงนะครับ ว่าแม่นบ่แม่นนะครับ ส่งคือนะครับ อ่า เจ้าวิโก้ ดมแล้วก็ กำลัง ตรวจเบิงก็ยืนนิ่งนะครับ แม่สาวครับผม เป็นงัวผมเองนะครับช่วงนี้นะครับติดโควิดครับบ่ได้ออกไปไสครับผม ติดโควิดงัวนะครับ โควิดคนแล้วก็โควิดงัวนะครับ พักนะครับ เดือนนี้พักครับผม นะบ่ได้เสื่องทั้งนอกเสื่องงัวเจ้าของนี่แหละ ครับ เป็นงัวแม่สาวนะครับ ลูก งัวผมเองนะครับ สิบเจ็ดเดือนนะครับ ครับสิบเจ็ดเดือนนะครับ ส่งสีขึ้นนะครับ ครับ เจ้าวิโก้กำลังตรวจเบิงนะครับ ครับช่วงนี้นะครับติดโควิดนะครับ บ่ได้ออกทางนอกนะครับ พักครับ เก็บตัวอยู่ ที่โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับ บ่ได้เดินทางไปไสครับช่วงนี้นะครับ ครับหยุดมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาครับ พี่น้องโทรหาก็บ่ได้ไปครับ ประมาณ สิบ หกสิบเจ็ดตัวนะครับโทรมานะครับแต่ผมบ่ได้ไป นะครับ ซึ่ง บ่กล้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับ งัวอยู่โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับก็ยังปลอดภัยดีนะครับ บ่เป็นหยังครับยังปลอดภัยอยู่ครับ กับ เพิ่ง บารมีปู่ย่านะผมก็ได้ เพิ่ง แม่เจ้านางธรณีนะครับ ครับให้ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บนี้ไปไกลๆนะครับ ตอนนี้งัวผมทุกโตนะครับ ก็ยังปลอดภัยเบิดนะครับ ปลอดภัยเบิดสุโตนะครับบ่ไข้บ่หนาว ครับ ยังปลอดภัยนะครับ ยังอยู่ดีมีแห้งเบิดสุโตนะครับเพราะว่าเป็นอย่างนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบุญ นะครับ เป็นบุญนะครับ ที่ งัวยังปลอดภัยนะครับ พี่น้องหลายหมองหลายบอนครับอำเภอโพไซนะครับงัวเป็น ตุ่มนะครับ ไข่ออกตุ่มบอกง่ายๆบ้านเฮานะครับ เป็นไข่ออกตุ่มนะครับ ภาษาทางราชการเพิ่นก็ว่า ลัมปีสกรีน ครับ แต่ ผมเอื้อน งัวไข่ออกตุ่มนะครับ ตอนนี้นะครับ งัวผมนะครับยังปลอดภัย ครับ ซึ่งผมก็ได้ฉีดยาป้องกันนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ผมฉีดยาให้ ประมาณสิบกว่ามื้อแล้วนะครับ ฉีดยาหยังพี่น้อง ฉีดยาฆ่าพยาธินะครับ ซึ่งมีฟาร์มใหญ่ๆนะครับที่เป็น แนะนำนะครับลงคลิปบอก พี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ เป็นแนะนำมา ฉีดยาฆ่าพยาธินะครับ ซึ่งผมเองนะครับ ก็ได้ คิดเบิ่งวิจัยเบิ่งนะครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิก็ ป้องกันได้ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราฉีดยาฆ่าพยาธินะครับ มันจะฆ่าภายในภายนอกนะครับ ภายนอกคือเห็บนะครับ ระหว่างแมลงนะครับ จะมากัดนะครับ แมลงต่างๆนะครับจะบินมากัดงัวเฮานะครับ ซึ่งจะนำ เชื้อโรคนะครับมากัดงัวเฮานะครับ พอกัดงัวเฮาแล้วนะครับดูดเลือดงัวเฮาแล้วนะครับ ผมสังเกตนะครับ แมลงตัวนั้นนั้น ตายครับ มาดูดเลือด งัวผม ตายเลยนะครับแมลงนะครับ เป็นเป็นเหลือกนะครับบ้านเฮาเอิ้นเหลือก ซึ่งผมได้ฉีดยา อ่าฆ่าพยาธินี้ไว้ทุกตัวงัวผมนะครับ แล้วแล้วผมก็ ซ่อมเบิงนะครับ เฝ้าระวังเบิง พอดีนะครับ ตอนนั้นนะครับหลังจากฉีดฉีดยาแล้วนะครับ มีเหลือกนะครับ แมลงนะครับ บินมาแล้วก็ดูดเลือด ดูดเลือดจากงัวผมนี่แหละครับ ดูดดูดถึงเติบนะครับตกลงนะครับสักบับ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  นี่แหละครับจังว่าผมว่าฉีดยาอัน ฆ่าพยาธิ ป้องกันได้ แมลงที่จะมากัดมาต่อยงัวเฮานะครับ อ่า และก็ดู เบิ่งผิวหนังงัวนะครับ จะสะอาดนะครับ มักเห็บบางอย่างจะบ่มีนะครับสำหรับงัวผมนะครับ ครับ ผมจะฉีดยาฆ่าพยาธิอยู่หกเดือนนะครับผมฉีดเทื่อหนึ่ง ครับ แต่ตอนนี้นะครับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับยังปลอดภัยอยู่สำหรับงัวผมนะครับยังอยู่ดีมีแห้งอยู่นะครับ ครับ อันนี้เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับเนาะ ครับ สำหรับยาฆ่าพยาธิภายนอกภายในนี่ฉีดให้งัวนี่สามารถ ป้องกันได้ ส่วนหนึ่งนะครับ ตามแนวความคิดของผมนะครับ ป้องกันได้ ครับป้องกันได้นะครับเนาะ ครับกะ พี่น้องนะครับ ก็เห็นคลิปผมนะครับ กะนำไปปรับใส่เบิ่งนะครับ งัวใดงัวตัวใดที่มันบ่ทันเป็น ไข้ออกตุ่มนะครับลอง เอายาฆ่าพยาธิไปฉีดให้มันนะครับ อันนี้สำหรับผมเนี่ยเชื่อนะครับ ครับ ยาฆ่าพยาธินะครับ เอิ้นหมอไปฉีดให้นะครับ เข็มบ่กี่บาทเอาครับ สามร้อยสี่ร้อยนี่แหละครับผม ครับฉีดป้องกันครับ หนึ่งยุงก็บ่ค่อยกัดนะครับมากัดก็ตายนะครับ อ่าถ้าได้ฉีดยาฆ่าพยาธินะครับ ยาตัวนี้นะครับมันมันก็บ่ได้ป้องกันแต่ว่า พยาธิภายนอกภายในนะครับ แมลง อยู่ทางนอกแล้วมากัดต่อยงัวเฮานี่ก็ สามารถตายครับ ตายตายครับ อันนี้ผม ยืนยันนะครับว่า ฉีดยาฆ่าพยาธินะ แมลงมากัดนี่ตายนะครับ เป็นเหลือกเป็นยุง อ่าเป็นแมลงต่างๆที่มา ตอมงัวเฮานะครับ มาดูดเลือดจากงัวเฮานะครับสิบ่ค่อยมีนะครับ อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะครับเนาะ ครับสำหรับอ่า อ่าโชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับก็มีความรู้ อ่าประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์อัน จริงนะครับ พอจริงเห็นจริงนะครับ เหลือกมากัดนะครับ ดูดเลือดข้าวหนึ่ง ตกลงครับ ตายครับผม เหลือกนะครับ พี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเหลือกนะครับตัวใหญ่เติมนะครับเหลือก ตัวใหญ่เติมได้ครับ แมลงต่างๆ ผมเชื่อว่ามากัดต้องตาย ตอนฉีดยานะครับ สมมติ เชื้อโรคที่เพิ่นนำมานะครับ แมลงนำมามากัดงัวเฮานะครับ ผมเชื่อว่า เชื้อโรคนี้ต้องตายนะครับเพราะว่าผมมี ยาฆ่าพยาธิป้องกันอยู่ ในผิวหนังของงัวนะครับ อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะครับผม ครับก็ ผู้ ที่เชื่อหรือบ่เชื่อนะครับก็ลองๆนะครับ เอาไป ปรับใส่เบิ่งนะครับอันนี้ก็ เป็นประสบการณ์นะครับ ของผมนะครับเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ เอาไปปรับใส่เบิ่งนะครับ ตอนงูตอนนี้นะครับ งัวผมนะครับ โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับก็ยังปลอดภัยทุกโตนะครับ บ่มีอาการว่าสิ เป็นตุ่มเป็นต่อนะครับยังปลอดภัยอยู่นะครับผม ครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณนะครับ หนึ่งนะครับผมกับเพิงบารมีคุณปู่คุณย่าสอง บารมีแม่เจ้านางธรณีนะครับ ที่ผมนับถือมาตลอดนะครับ ซอยดูแล หัวผมนะครับให้ปลอดภัยนะครับ คงจะบ่แมนนะครับเนาะคงจะแมน ว่าเป็นสัตว์บ่แมนนะครับเพราะว่าเจ้าวิโก้ตรวจแล้วนะครับตรวจแล้วก็ อ่าหนีไปเสยไปนะครับอันนี้ก็คือบ่แมนนะครับ สามารถตรวจได้นะครับสำหรับเจ้าวิโก้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับ กับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจถ่ายคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม